เรา Live ถูกเพจไหมเนี่ย ขอดูก่อน
แต่ของจะเยอะ
อืม โอเค คิดว่าน่าจะถูกเพจนะ
บอกว่าถูกหรอก
แป๊บหนึ่งดิ แป๊บหนึ่งดิ โอเค สวัสดีฮะ คิดว่าน่าจะถูกเพจ คิดว่าน่าจะได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวตอบคำถามนะครับ หลายคนนะครับที่กำลังถามเข้ามานะครับ เอ่อ เรื่องค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วได้คุยกับทีม Shopee นะครับ เมื่อ เมื่อเช้า เมื่อเช้า เมื่อเช้าแหละนะ เมื่อเช้า เขาก็อัปเดตมาให้ฟังนะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีหลายคนที่จะได้อ่านหรือเปล่า ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งผมช่วยบอกแล้วกันนะ ก็ถ้าใครเห็นไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ข้างๆตรงเนี้ยได้เห็นเนาะ นะ ไอ้ตรงเนี้ยที่เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนค่าธรรมเนียมอ่ะ คือเห็นสงสัยกันเยอะ คือจะบอกว่าจริงๆตรงเนี้ยเขาเพิ่งเปลี่ยน wording นะครับ เขาเพิ่งเปลี่ยน wording เมื่อเช้านะครับ ไอ้ wording ตรงเนี้ย เอ่อ ไม่ต้องซีเรียสไป เพราะว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนแบบคิดค่าธรรมเนียมเพิ่มทุกคนให้เป็นจาก สองเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เขาแค่เปลี่ยนเนี่ยค่าคอมมิชชั่นนะ เพิ่มของ Shopee Mall อย่างเดียวนะ เรื่องแรกคืออันนี้มันเป็นของ Shopee Mall ไม่ได้เกี่ยวกับคนขายธรรมดา เพราะนั้นไม่ ไม่ ไม่ต้องรีบพยายามที่จะตีโพยตีพายหรือย้ายประเทศไปขายที่อื่นนะครับ ขายที่เดิมได้นะครับ คิดค่าธรรมเนียมยังเท่าเดิมอยู่ เฉพาะในส่วนของค่า commission fee นะ commission fee นะ ตรงนี้เขาเขียนกันชัดๆนะครับ อ่าน อ่านดีๆเนาะ ค่าธรรมเนียม commission fee นะครับ ของสินค้านะ ที่ซื้อจากบน Shopee Mall กดตรงนี้ กดตรงนี้นะ ไอ้ตรงที่เขียนว่าอ่านที่นี่เนี่ย อ่านที่นี่เนี่ย กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ พอกดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เนี่ย ตรงนี้เห็นไหม เขาเขียนว่า Shopee Mall นี่ประโยคแรก นี่ตรงนี้นะ ประโยค ประโยคตรงนี้นะ มีอันนึงแล้ว Shopee Mall เห็นปะ แล้วก็ข้างล่างลงมา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะ ตรงนี้ก็จะเป็น Shopee Mall เหมือนกัน เพียงแต่ว่าตอนแรกที่เขาสื่อสารออกมา เขาไม่มีคำว่า Shopee Mall ทำให้พวกเราแตกตื่นกันนะ กลัวว่าร้านธรรมดาก็จะโดนไปด้วย แต่ทั้งหมดนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่า เอ่อ เขาไม่ได้คิดแพงขึ้นนะ เขาไม่ได้คิดแพงขึ้น เพราะว่าพวก mall เนี่ยก็โดนอยู่แล้วประมาณนี้นะ พวก mall โดนอยู่แล้วประมาณนี้แป๊บนึงนะ ให้ที่ใส่ AirPods หน่อยเสียงดัง
ตัวอย่าง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
Yes.
ปิดเสียงดิ
Write the answers.
ปิดเสียงแล้วใส่หูฟังดิอ่ะ
No, no.
ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ย
So for
มันเป็นของ Shopee Mall เนี่ย เป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะ
two,
แต่ผมเข้าใจว่าคนที่ตามเราเนี่ย ในนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกร้านค้าธรรมดา เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ไม่ต้องแตกตื่นตกใจไป
clock,
โอเคไหม
digital time.
เดี๋ยวแป๊บนะ ขอจัดการเรื่องเสียงก่อน
And then a digital time. So I said if it's in black, you can write it out. So the title and
ใส่ให้เสร็จ อ่ะ โอเค ตามนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องแรกจบไป ต่อไปเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหมวดหมู่สินค้า ซึ่งมันจริงๆแล้วมันได้ผลกระทบเนี่ย มาจากตรงนี้เหมือนกัน เห็นปะ ตรงหมายเหตุอะที่มันเขียนว่ามันมีตรงหมวดหมู่สินค้าเพิ่มเข้ามา ตรงหมวดหมู่สินค้าตรงนี้จริงๆแล้ว อยู่ดีๆ ไม่ใช่ Shopee ประเทศไทยเนี่ยแบบหาเรื่องอยากจะเปลี่ยนนะ คือมันเป็นผลกระทบที่ได้มาจากของทาง global เนี่ยของ Shopee เนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนหมวดหมู่สินค้าให้มันตรงกันนะ เพื่อการซอสสินค้าที่มันง่ายขึ้นนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเป็นอีกรูปหนึ่ง
ขอปิดอันนี้หน่อย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงอะไรนะ
มันเชื่อมต่อหูฟังมันเชื่อมต่อไอ้นี่
อืมยุ่งจังเลย
โทรศัพท์
โทรศัพท์เครื่องไหนอะเครื่องนี้หรอ
อืม
เนี่ยนะฮะ Live สดอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้อ่ะ โอเค
อะไร
ไปเชื่อมต่อตรงนู้นยังเชื่อมแล้วเนาะโอเค กลับมาเรื่องของไอตัวหมวดหมู่สินค้าตรงนี้เนาะทีนี้เนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราเนี่ยต้องทำกันหมดเลยนะครับคนที่ขายใน Shopee เนี่ยต้องทำแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันตรงด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนไม่ตรงเนี่ย visibility ของเราเนี่ยอนาคตต่อไปมันอาจจะไม่ดีแล้วคนอาจจะหาสินค้าเราเจอน้อยลงนะก็ เดี๋ยวอันนี้แนะนำว่าให้ไปศึกษาจากใน ตรงนี้ขึ้นไหมวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอันนี้ขึ้นเนาะหน้าจอน่าจะขึ้นนะครับให้เราไปศึกษาจากหน้าจอที่เขียนว่าค่าธรรมเนียมการเอ่อตรงเนี้ยตรงนี้ตรงเนี้ยคุณเข้าไปดูตรงนี้นะเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ข้างล่างคุณเลื่อนเลื่อนลงมาข้างล่างนะแล้วคุณก็กดตรงที่นี่ตรงนี้ คุณกดดูที่นี่ตรงนี้นะพอคุณกดดูที่นี่ตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะมีเป็นตัว guideline ซึ่งเขามาบอกอยู่นะว่าค่าเปลี่ยนแปลงไอ้หมวดหมู่เนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง จริงๆมันจะมีผลบังคับใช้เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนาคือเดือนเดือนหน้านะเดือนหน้าแต่ว่าตะกี้เท่าที่คุยจากทีมมาเห็นเขาบอกว่า จะเริ่มมีการเปลี่ยนหลังบ้านแต่ตอนนี้ยังไม่ confirm นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับอาจจะเร็วกว่านี้หรือช้ากว่านี้เพราะว่าของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่ไม่ใช่ประเทศแรกที่โดนบังคับให้เข้ามาสู่ในการเปลี่ยนแปลงหมวดหมู่อย่างที่ตะกี้ผมบอกไปนะว่าเขาเปลี่ยนแปลงทุกๆประเทศเลยที่มี Shopee เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เราอาจจะเป็นประเทศที่สองหรือสามที่จะได้เปลี่ยนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคนที่เปลี่ยนตอนแรกเนี่ยระบบเสถียรหรือยังนะเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดของเดือนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคร่าวๆนะครับถ้าเกิดใครมีนะคุณก็ต้องเข้าไปเปลี่ยนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีหมวดหมู่บางหมวดหมู่ที่เปลี่ยนไปเช่นหมวดหมู่อาจจะเป็นพวกของเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยที่เคยอยู่ในอิเล็กทรอนิกส์อาจจะโดนย้ายไปไลฟ์สไตล์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าพวกคุณขายอะไรกันคุณก็ต้องไปลองดูนะครับว่าหมวดหมู่ของคุณคืออะไรเห็นไหมแล้วมันจะมีหมวดหมู่ที่มันแตกแยกย่อยขึ้นมาเยอะขึ้นเห็นไหมจากเสื้อยืดกลายเป็นมีมีเนี่ยมีคุณลักษณะสมบัติมีคุณลักษณะสินค้าที่ต้องกรอกเพิ่มขึ้นด้วยนะเป็นไหมแขนสั้นแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดเราใส่ได้มากขึ้นการซอสสินค้ามันก็จะดีขึ้นเท่าที่ผมได้ยินมานะครับแต่เราไม่แน่ใจว่าอัลกอริทึมมันทำงานอย่างไรนะแต่ที่แน่ๆยังไงแล้วคุณก็ คุณก็ควรที่จะต้องใส่รายละเอียดให้มันครบถ้วนนะครับซึ่งถ้าดูดีๆแล้วนะการที่เราใส่รายละเอียดครบถ้วนลักษณะสินค้าที่จำเป็นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับของอีกค่ายหนึ่งนะครับซึ่งของอีกค่ายหนึ่งก็ให้ใส่มานานพอสมควรแล้ว Shopee ก็มีให้ใส่เหมือนกันนะครับประมาณนี้เนาะทีนี้เรื่องของแผนผังหมวดหมู่สินค้าตรงนี้ อืม หมวดหมู่แผนผังหมวดหมู่สินค้าตรงนี้นะคุณลองกดเข้าไปดูนะครับว่าหมวดหมู่สินค้าของใหม่ของเราเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเป็นหมวดหมู่ไหนนะครับแล้วเราจะโดนคิดค่าธรรมเนียมอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมหรือเปล่าในอนาคตเนี่ยคือให้คุณมาดูตรงนี้คุณลองพิมพ์เลยนะครับว่าคุณขายอะไรคุณก็จะเห็นว่าเนี่ยพวกหมวดหมู่เนี่ยมันจะถูกแยกย่อยออกมาทั้งหมดทั้งสิ้นอาจจะมีสูงสุดหมวดหมู่ย่อยเป็นห้าลำดับก็ได้นะครับก็ลองดูนะครับลองดูนะเนี่ยลองดูข้อมูลแต่ละอันก็จะมีรูปดำเนินข้อมูลเข้าไปว่ามันมีอะไรบ้างคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องเราต้องใส่อะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมครับอันเนี้ยลองดูเลยว่า สินค้าที่เราขายเนี่ยเราขายประเภทไหน แล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงหมวดหมู่เนี่ยคือแนะนำว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ระบบมันพร้อมให้เปลี่ยนให้เรามอนิเตอร์เข้าไปสินค้านะครับมันมีเวลาก่อนที่เขาจะเขาจะใช้หมวดไอเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนหมวดจริงจังนะเพราะเขาจะเปลี่ยนหมวดจริงจังคือมิถุนาแต่พฤษภาเราก็เปลี่ยนได้แล้วเพราะฉะนั้นเราดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่มันจะ active เพราะว่าถ้า active ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้สินค้าเรา visibility หายก็ได้หรือคนที่พร้อมกว่าก็อาจจะได้อันดับที่ดีกว่าก็ได้นะแล้วเขามีเวลาให้เราทำตั้งแต่เดือนนี้วันที่ยี่สิบกว่าก็ใครที่พร้อมก็ลองเข้าไปดูนะครับใครที่พร้อมก็ลองเข้าไปดูโอเคประมาณนี้ตรงนี้ตรงนี้น่าจะเคลียร์นะครับน่าจะเคลียร์ อืมเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าผมไม่ต้องพูดถึงรายละเอียดแล้วนะครับเพราะว่าในไฟล์ PDF ซึ่งเขามีให้เราดูเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้แล้วก็ทำตามได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเนี่ยรวมถึงฟีเจอร์ใหม่ต่างๆซึ่งเขาก็มีโปรโมทอยู่แล้วว่าทำอะไรได้บ้างเนาะตรงนี้ผมผมไม่อธิบายเพิ่มแล้วกันเพราะว่ามันง่ายนะมันง่ายโอเคตามนั้นนะครับเดี๋ยวผมขออ่านข้อมูลนิดนึงนะครับมีขออ่านข้อมูลนิดนึงแล้วก็เรื่องของตะกี้ผมน่าจะลืมพูดไปในเรื่องเรื่องเรื่องค่าธรรมเนียมเนาะค่าธรรมเนียมใช่ป่ะค่าธรรมเนียมของ cashback หรือ free shipping เก้าสิบเก้าเนี่ยมันขึ้นจริงๆนะมันขึ้นจริงๆแต่ว่ามันก็ขึ้นตั้งแต่ตอนต้นเดือนแล้วนะผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วมันขึ้นนะครับมันมันน่าจะขึ้นอยู่แล้วนะเพราะนั้นก็เราก็สามารถที่จะดูพวกค่าธรรมเนียมนะจากในหน้าตรงนี้ได้นะเปลี่ยนแปลงค่าธรรมเนียมนะเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปนะครับค่าธรรมเนียมตามบริการตามหมวดหมู่แยกให้ออกก่อนอันบนเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับของ Mall นะอันล่างเป็นของค่าแคมเปญต่างๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันมีการปรับขึ้นนะครับจะเป็นการปรับขึ้นเป็นตัวเอ่อออเดอร์เอ้เขาเรียกว่าอะไรนะค่าบริการสูงสุดต่อชิ้น Max Cap เนี่ยเขาปรับขึ้นนะครับบางชิ้นจากสองร้อยจะเป็นสามร้อยอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองศึกษาดูดีๆนะครับแล้วก็ลองเลือกดูก่อนว่าของเราเนี่ยควรจะเหมาะกับการเข้าร่วมแคมเปญเหล่านี้หรือเปล่านะครับหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราของเราเนี่ยมันเป็นของที่มันมี margin ค่อนข้างเยอะนะครับคุณจะเข้าร่วมสองอันเลยก็ได้ก็ยังเน้นย้ำอยู่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าร่วมทุกอันนะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมทุกอันผมผมพูดผมนึกสภาพให้ให้ทุกคนฟังง่ายๆแบบนี้แล้วกันว่าการเข้าร่วมแคมเปญแต่ละอันมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันนะเปรียบง่ายๆว่าสมมุติว่าพวกแคมเปญที่คุณเห็นอยู่สีเขียวสีส้มนะมันเป็นประตูที่ประตูที่จะพาคนเข้ามาที่ร้านของคุณแล้วกันในห้างนะเป็นประตูหรือป้ายบอกทางที่จะพาคนเข้าร้านในห้างนะจริงๆแล้วต่อให้เขาไม่เข้าประตูสีเขียวหรือประตูสีส้มเขาก็อาจจะเดินมาเจอร้านคุณได้อยู่ดีเพียงแต่ว่าการที่อยู่ดีๆเนี่ยร้านคุณไปโผล่เหมือนนึกสภาพเหมือนมีประตูไปที่ไหนก็ได้ของโดเรมอนน่ะไปโผล่ในหน้าของแคมเปญนั้นๆน่ะมันก็เป็นอีกช่องทางนึงซึ่งทำให้ลูกค้าเห็นร้านของคุณง่ายขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจำเป็นต้องเข้าเขาถึงจะซื้อแต่ถ้าเกิดเขาเห็นร้านคุณบ่อยๆอาจจะมีโอกาสที่เขาจะสนใจสินค้าดูสินค้าแล้วก็จะซื้อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มี margin เลยเราไม่จำเป็นต้องเข้าโอเคป่ะผมผมไม่ได้มาช่วย Shopee ขายของนะผมแค่มองในแง่พ่อค้าว่าผมเองก็ไม่ได้เข้าทุกอย่างเพราะว่า margin เรามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นบางทีที่เราเข้าพวกนี้เราลองดูจากประวัติในแง่ของ เรื่องของการเงินน่ะเขาเรียกว่าเรื่องของการเงินในหน้าของการเงินหลังบ้านนะครับคุณลองดูเช็คดูก็ได้ว่ามีคนใช้โค้ดนะที่ส่งฟรีนะเดือนหนึ่งสักกี่คนมีคนใช้โค้ดคอย cashback สักกี่คนนะค่าใช้จ่ายที่เราเสียค่าธรรมเนียมเนี่ยทั้งหมดต่อเดือนเนี่ยเป็นประมาณกี่บาทพอนึกภาพออกไหมแล้วพอคุณรู้ต้นทุนนะที่คุณเข้าแคมเปญไปแล้วคุณก็ลองมาดูว่าค่าการตลาดเนี่ยทั้งหมดมันเท่าไหร่นะคุณสามารถที่จะเอาถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้าไอ้ประตูสีเขียวสีส้มเนี่ยเราเอาไอ้ค่าการตลาดที่เราไปลงจากตรงนั้นที่โดนเก็บเนี่ยที่เป็นค่าธรรมเนียมอะเนาะมาทำเป็น voucher ส่วนลดของร้านค้าได้ไหมมาทำเป็นค่าการตลาดที่ไปยิงโฆษณา Facebook หรือว่ายิง Google Ads ได้ไหมนั้นตรงนี้นะครับไม่จำเป็นเน้นย้ำว่าไม่จำเป็นต้องเข้าแต่ถ้าเกิดอยากจะเพิ่มยอดการมองเห็นเนาะอยากจะเพิ่มประตูสักประตูหนึ่งเป็นประตูไปไหนก็ได้ของโดเรมอนใน Shopee นะที่มันมีแคมเปญต่างๆแม้ว่าเราจะรู้ว่าโค้ดมันอาจจะมีไม่ได้ครบถ้วนสำหรับทุกๆคนก็ตามนะแต่ต่อให้โค้ดมันจะไม่มีให้เก็บแต่เวลาที่กดเข้าไปในหน้านั้นเนี่ยมันก็มีไอสินค้าที่มันเกี่ยวข้องที่มันอยู่ในแคมเปญนั้นอยู่ดีซึ่งเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ถูกไหมหรือบางคนประเภทที่แบบชอบเก็บโค้ดเยอะๆนะเก็บก่อนละกันแล้วค่อยดูว่าโค้ดอันเนี้ยใช้กับสินค้าอะไรได้บ้างซึ่งคุณเคยเห็นไหมว่าบางทีอ่ะด้วยลักษณะของคนที่ซื้อจริงๆอ่ะบางทีเขาไม่รู้นะว่าเขาอยากจะซื้ออะไร เออเขารู้ว่าเขาต้องเก็บโค้ดก่อนแล้วมันก็จะมีคำว่าใช้โค้ดเลยพอกดใช้โค้ดเสร็จปุ๊บไอสินค้าที่มันใช้โค้ดนี้ได้มันจะโดน listing ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งไอคนที่มันอยู่ในเนี้ยมันสามารถที่จะมีโอกาสที่จะขายได้นึกออกไหมแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่า เข้าใจว่าทุกคนไม่ได้มีแบบกำไรเท่ากันฉะนั้นก็ลองดูตามที่เหมาะสมนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ทีมฝากมานะครับเรื่องสุดท้ายที่ทีมฝากมา อืมผมว่าก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวเรามาเริ่มอันนี้ไปพร้อมกันอาจจะมีโปรเจกต์ที่จะเริ่มไปพร้อมกันแป๊บนึงนะครับ เอ่อ อันไหนวะอันนี้ อันนี้เดี๋ยวขอโฆษณาให้เขานิดนึงจะบอกโฆษณาก็ไม่ถูก เรียกว่า ส่งข่าวแล้วกันส่งข่าวนะครับเพราะว่าบอกตรงว่าผมเองก็ไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรจากการไลฟ์ครั้งนี้เลยนะครับแค่มาส่งข่าวให้ฟังกันเฉยๆอ่ะโอเค ตรงนี้นะครับใครที่ ยังไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วก็เผอิญนะครับเข้ามาในเพจพอดีนะแล้วก็อยากจะเห็นช่องทางใหม่ๆนะ อยากรู้อยู่แล้วแหละว่าการขายเปิดการขายในช่องทางอื่นมันเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ก็
มิสเตอร์เยี่ยม
ไม่รู้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ดีตอนนี้ Shopee มันมีโครงการนี้นะครับ Create New Possibility อะไรสักอย่างนี้นะครับคือใครที่จะเปิดร้านใหม่นะครับเปิดร้านใหม่ใช้คำว่าเปิดร้านใหม่นะครับไม่ใช่ร้านเดิมนะเปิดร้านใหม่หรืออยากจะกระโดดเข้ามาในโครงการนะครับตรงนี้มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะ เขาจะสนับสนุนเราอะตามที่เขาเขียนนะครับลองไปอ่านรายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างล่างนะครับเวลาที่ผมไลฟ์เสร็จเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้นะครับว่าคุณจะเข้าไปดูอ่านไอ้พวกนี้ยังไงนะตรงนี้นะคุณก็กรอกเพียงแค่กรอกข้อมูลจะมีทีมงานของ Shopee เนี่ยสร้างบัญชีแล้วลงสินค้าให้ผมใช้คำว่าเขาสร้างบัญชีแล้วลงสินค้าให้แปลว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องสมัคร ไอ ดี ของ Shopee แต่เพียงแต่ว่าคุณกรอกข้อมูลและกรอกข้อมูลอะไรบ้างกรอกข้อมูลชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลนะครับแล้วก็พวกนี้นะ โอเคไหม นะเนี่ยคุณต้องการขายอะไรมีสต็อกพร้อมขายไหม
บวกความ
อารมณ์ประมาณนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นคุณมีกี่ชนิด
ต้อง
คุณเพียงแค่กรอกเดี๋ยวจะมีทีมงานเนี่ยเขามาจัดการแล้วก็ setting หลังบ้านให้
ไหมหมูบอก
โดยที่เราไม่ต้องสมัคร ไอ ดี อะไรเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เปิดแล้วแต่ยังไม่ได้ลงสินค้าช่างมันเอาใหม่เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวมาทำใหม่พร้อมกันเพราะว่าผมมีอยู่ผมมีอยู่ร้านหนึ่งซึ่ง
ใช่ไหม
ร้านนั้นน่ะยอดไม่ได้ดีเท่าไหร่ผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวปิดร้านนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่พร้อมกันผมใช้คำว่าเริ่มกันใหม่พร้อมกันคือเดี๋ยวอาจจะมีคลิปที่แบบว่าสั้นๆนะครับลงให้ฟรีๆนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคุณกับผมมาเปิดร้านใหม่พร้อมกันคือจะขายดีไม่ดีไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าเรามาช่วยกันในช่วงที่เป็น ช่วงเวลาที่มันยากลำบากแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะแบบคุณก็อาจจะแบบไม่รู้จะไปเรียนกับใครไม่รู้จะตามยังไงก็ ลองดูแล้วกันมาเปิดร้านเหมือนกันถ้าขายไม่ดีก็ขายไม่ดีเหมือนกันผมก็จะทำให้คุณรู้ว่าผมเปิดใหม่ผมก็ไม่ได้ขายดีเนาะ โอเคเพราะฉะนั้นใครที่ ได้รับทราบนะครับพิมพ์ว่ารับทราบมาใครอยากจะเปิดร้านใหม่คุณลองดูแต่ว่าไม่เอาร้านใหม่ไปซื้อของจากร้านแรกนะอันนี้จะโดนแบนทั้งร้านแรกแล้วก็ร้านใหม่ด้วยนะครับตามนั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะติดตามช่องทางการเรียนอะไรการใช้เครื่องมืออะไรต่างๆได้ที่เพจนี้นะครับที่เพจนี้ก็คือของเพจอาจารย์ Shopee หรือ Shopee University นั่นเองนะซึ่งบอกก่อนว่าผมไม่ได้ไปสอนในนี้แต่ว่าเครื่องมือต่างๆเนี่ยเขาแนะนำไว้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นโอเคไหม
ใช่ไหม
โอเคมีอะไรครบถ้วนมีอะไรสอบถามไหมนะเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิไลฟ์อยู่ใจเย็นดิ ใจเย็นดิอย่าเพิ่งมาคุยนะไปเอาให้เวลาสองนาทีนะครับสองนาทีในการพิมพ์คำถามก่อนที่เราจะปิดแล้วนะครับเพราะปกติผมก็ไม่ได้มาไลฟ์ตอนกลางวันด้วยแต่ว่าเห็นมันมีตั้งแต่เรื่องค่าธรรมเนียมพิลึกพิลึกที่แบบคนเข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะเนาะไม่อยากจะแบบให้มันกลายเป็นประเด็นหลักนะ ว่าขึ้นขึ้นค่าธรรมเนียมอยู่ก็อยู่ยากอยู่แล้วนะประมาณนั้นโอเคไหม มีคำถามอะไรถามนะครับตอนนี้สองนาทีตอนนี้เที่ยงห้าสิบนาทีนะครับ อ่านคอมเมนต์แป๊บนึงนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่ใส่ใจคนติดตามนะครับ อืมนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ที่อยู่ข้างล่างนี่เดี๋ยวผมเพิ่มให้อีกหนึ่งบรรทัดนะครับแล้วก็ <clears throat> แล้วก็เรื่อง เรื่อง การเปิดร้านใหม่ นะเขาใช้ชื่อแคมเปญว่าอะไรนะ เอ่อ เนี่ยทีมงานเปิดร้านให้นะครับทีมงานเปิดร้านให้ จะเป็น อันนี้นะครับผม copy ไว้ นี่อันนี้นะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับผม copy ไว้ให้นะครับ เลื่อนขึ้นมาให้นิดนึงนะครับอ่ะผม copy ลิงก์ ยู อาร์ แอล ไว้ให้เผื่อว่าคุณไม่ได้เข้ามานะครับคุณเข้าไป join นะครับไปกรอกแบบฟอร์มนี้นะครับอย่างที่บอกนะว่าไม่ต้องไปสมัคร ไอ ดี เองเขาจะไปสมัครให้เขาจะลงสินค้าให้เขาจะมีคนแนะนำให้เขาจะมี mission ให้คุณทำนะ ก็ถ้าคิดว่าอยู่ไหนๆอยู่บ้านไม่มีอะไรทำอยู่แล้วนะลองไปทำอันนี้ดูลองไปทำอันนี้ดูอ่ะอ่านคอมเมนต์ก่อนไปครับ โอเค สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีขอโทษที่ไม่ได้สวัสดีใครเลยนะครับ เพิ่งมาสวัสดีนะครับ อืม มีคนพูดถูกนะครับ ไอ้ข้างๆตรงนี้ ข้างๆ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่ง ฝั่งนี้ อ่ะ ฝั่งนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ เป็นของ Mall นะ อย่าเข้าใจผิดนะ เป็นของ Mall นะ ไม่ใช่ของร้านธรรมดานะ ไม่ต้องแตกตื่นนะครับ โอเค อืม มีคนรับชม รับชมเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไม่มีคนถามเยี่ยมครับ ทราบมาเหมือนกันว่า เออ ใช่ มันจะมีเรื่องของการปกปิดข้อมูลลูกค้า เออ ใช่ใช่ใช่ เรื่องดีครับ เรื่องดีครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาอีกอันนึงครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับพี่วุฒินะครับ เออ มีการปิดข้อมูลลูกค้า มีการปิดข้อมูลลูกค้านะ อันนี้น่าจะใครที่เป็นสายที่ขายขายอยู่ในนั้นอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะเห็นข่าวอยู่แล้วเนาะ น่าจะเห็นข่าวอยู่แล้วว่าเขาปิดไปทำไม เขาปิดไปเพื่ออะไรนะครับ เออ หาจริงๆขี้เกียจหาในนี้มีปะ ในนี้มีปะ แต่เล่าให้ฟังแล้วกันนะ อยู่ในเนี่ย ดูดิ เนี่ย อันเนี้ยเป็นอันที่ผม ผมไม่ค่อยได้ทำอะไร ถ้าดูดีๆ ผมได้คะแนนความประพฤติด้วยเห็นปะ ผมมีคะแนนความประพฤติด้วย มันไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้นะ เอาโอเค เรื่องการปิดข้อมูลลูกค้าเนี่ย เอาจริงๆแล้วคือน่าจะเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่า ตอนนี้เมื่อก่อนเวลาที่คนกดสั่งของนะ มันก็จะชื่อขึ้นชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มันอาจจะเป็นเรื่องของบางร้านค้านะ ที่มีการโทรไปนะ มีการโทรไปประมาณว่าจ่ายตังค์เลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันอาจจะไปกดดันเขาเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเยอะเกินไป เขาก็เลยคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่แค่สั่งแต่ยังไม่จ่ายตังค์เนี่ย ก็ปิดข้อมูลไว้นะครับ เราคงไม่อยากจะโดนเหมือนอารมณ์ลักษณะที่แบบโดนขายประกันทั้งๆที่เราไม่อยากจะซื้อใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะคล้ายๆกัน จะว่าเป็นเรื่องดีก็ดี จะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ ไม่รู้สิ แต่ผมคิดว่าปกติคนไม่น่าจะไปโทรหากันบ่อยๆอยู่แล้วมั้ง นี่ก็คือการปิดข้อมูลลูกค้า แต่เมื่อไหร่ที่มีการยืนยันแล้ว ก็ เราก็ ข้อมูลก็จะขึ้นมา นั่นเองนะครับ จบนะ ง่าย โอเค จบเรื่องเลิกนะครับ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วนะ หมดแล้ว หมดแล้ว สวัสดี สบายดี สบายดีครับ สบายดี สบายดีแบบใส่หน้ากากนะครับ ทุกคนก็ใส่หน้ากากด้วยนะครับ ยังไม่ประกาศ ยังไม่ประกาศ อ่ะ ยังไม่ประกาศเหรอ อ้าว ทำไมเรารู้ล่ะ เออ แปลกดี มัน มันไม่ได้ขึ้นมาใน ใน เอ่อ ในไอ้นี่หรอ เดี๋ยวผมลองหารูปดูนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะหาเจอหรือเปล่า เห็นที่ไหนพี่วุฒิ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยว ถ้าหาไม่เจอก็ขี้เกียจ ขี้เกียจไลฟ์แล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวถ้ามีรูปอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาส่งข่าวไว้หน้าเพจนะครับ โอเค รักษาสุขภาพกันด้วย แล้วก็ตอนนี้ไลฟ์สั้นๆนี้ขอจบก่อนละกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ทักมาใน inbox นะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปตอบให้ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ